จากเรื่องราวของทางด้านการขยายประเด็นนะครับ เราไปต่ออีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องของเศรษฐกิจ ซึ่งก็พูดตามตรงว่าเรื่องเศรษฐกิจนะครับ คนไทยเรา มักจะเป็นโรคภูมิแพ้ครับ คือเศรษฐกิจเป็นเรื่องปากท้อง แต่ว่าคนไทยเรามีความรู้เรื่องเศรษฐกิจค่อนข้างจะน้อยมาก และก็เป็นข่าวที่คนติดตามน้อยครับ ต่างจากข่าวชาวบ้าน ต่างจากข่าวอื่นๆนะครับ เนื่องจากว่าข่าวเศรษฐกิจนี้อาจจะเป็นข่าวที่ดูแล้วเข้าใจยาก ฟังแล้วเข้าใจยาก ไม่ว่าจะเป็นสำนักข่าวไหนที่นำเสนอรายงานนะครับ จะมีคนติดตามน้อย แต่ก็จำเป็นต้องนำเสนอครับ อย่างน้อยๆก็คือขอให้ได้รับรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเศรษฐกิจบ้านเราครับ หยิบมาจากทางด้านมติชนครับ บอกว่าเงินเฟ้อเดือนพฤษภาคมพุ่ง 7.10% สูงสุดในรอบ 13 ปีครับ กระทรวงพาณิชย์ชี้แนวโน้มสูงอย่างต่อเนื่องจนถึงปลายปี ถ้าเผื่อย้อนหลังกลับไปนะครับ เมืองไทยเรานี้ในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมานะครับ เงินเฟ้อของเราอยู่เพียงแค่ประมาณ 1% ครับ แต่ว่าพอมาถึงปี 65 นี้โดดจาก 1% ขึ้นมาเป็น 4% 5% และตอนนี้พุ่งสูงถึง 7.1% เงินเฟ้อก็คือภาวะที่สินค้าราคาแพง แต่ว่าการที่สินค้าราคาแพงปกติแล้วมันจะเกิดขึ้นในช่วงที่คนมีกำลังซื้อมาก และก็มีการจับจ่ายใช้สอยจนสินค้าไม่เพียงพอ จึงทำให้สินค้าราคาแพงขึ้น นั่นคือเงินเฟ้อในอดีตจะเป็นเช่นนั้นครับ แต่ว่าสาเหตุของเงินเฟ้ออีกประการหนึ่งมันเกิดจากไม่ได้เกิดจากว่าคนมีรายได้สูงขึ้นครับ แต่มันเกิดจากต้นทุนการผลิตสูงขึ้น ในภาษาเศรษฐศาสตร์เขาเรียกว่าเป็น cost push inflation ครับ เมื่อสักครู่นี้คือถ้าเผื่อเกิดจากคนมีกำลังซื้อ และก็ซื้อสินค้ามากขึ้นจนสินค้าราคาแพง ในภาษาเศรษฐศาสตร์เขาว่าเกิดจาก demand pull inflation แต่ว่าถ้าเผื่อตอนนี้เมืองไทยเรา มันเกิดจาก cost push inflation ก็คือเกิดจากต้นทุนการผลิตสูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นค่าจ้างแรงงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางด้านราคาน้ำมันที่แพงขึ้น นะครับ ก็เลยทำให้สินค้าราคาแพง แต่คนกลับมีเงินในมือน้อยทีนี้ครับ ทีนี้เมื่อคนมีเงินน้อยนะครับกำลังซื้อลดลง จริงๆแล้วเงินควรจะพูดง่ายว่าสินค้าควรจะราคาถูก แต่มันกลับราคาแพงครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นภาวะที่สินค้าราคาแพง แต่คนไม่มีเงินซื้อครับ ซึ่งในทางเศรษฐศาสตร์เราเขาเรียกว่าเป็น stagflation นะครับ คือเป็นภาวะเงินตึงตัว แต่ว่าขณะเดียวกันเขาก็มีเงื่อนไขว่าภาวะอย่างนี้มันจะต้องเกิดขึ้นอย่างน้อย 2 ไตรมาสจึงจะถือว่าเป็นภาวะเงินตึงตัวเป็น stagflation นะฮะ อันนี้เป็นการอธิบายเชิงเศรษฐศาสตร์นะครับ หลักการจะเป็นอย่างนี้ครับ ทีนี้เรามาดูข่าวทีนี้ครับ เมื่อกี้เป็นการให้รู้ว่าเงินเฟ้อคืออะไรก่อนนะครับ โดยทางด้านมติชนบอกว่านายรณรงค์ภูธิพัฒน์ครับผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและก็ยุทธศาสตร์การค้าหรือว่าสนค.ได้เปิดเผยบอกว่าดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่าเงินเฟ้อทั่วไปในเดือนพฤษภาคมปีนี้ครับ อยู่ที่ 106.62 สูงขึ้น 7.10% ครับ ก็พูดง่ายๆภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าเงินเฟ้อ 7.10% ซึ่งเป็นอัตราสูงสุดในรอบ3ปี ไม่ใช่13ปีนะในรอบ3ปีปัจจัยหลักจากเกิดจากราคาพลังงานและก็อาหารปรับตัวสูงขึ้นรวมถึงมาตรการการตรึงราคาก๊าซหุงต้มสิ้นสุดลงได้ปรับขึ้นเป็นขั้นบันไดครับรวมถึงการปรับเพิ่มค่าไฟฟ้าผันแปรที่เขาเรียกว่าค่า FT ครับ และก็เงินเฟ้อในเดือนพฤษภาสูงกว่าเดือนเมษายนปีเดียวกันนะครับ 1.40% จากการสูงขึ้นเกือบทุกกลุ่มสินค้าโดยเฉพาะสินค้าในกลุ่มพลังงาน ผลไม้สดเนื้อสัตว์เครื่องประกอบอาหารของใช้ส่วนบุคคลทำให้ค่าเฉลี่ย5เดือนแรกของปี 2565 นะครับสูงขึ้น 5.19% โดยเดือนพฤษภาคมมีสินค้าในการคำนวณเงินเฟ้อสูงขึ้น298รายการนะครับราคาเท่าเดิม54รายการราคาลดลง78รายการ สำหรับเงินเฟ้อพื้นฐานสูงขึ้นคำว่าเงินเฟ้อพื้นฐานคือเงินเฟ้อทั่วๆไปที่หักตัวพลังงานและก็อาหารสด เงินเฟ้อพื้นฐานนี้สูงขึ้นเพียงแค่ 2.28% ครับแต่ว่าถ้าเผื่อบวก ตัวเงินเฟ้อตัวอาหารสดและก็พลังงานขึ้นไปมันจะโดดจาก 2.28 กลายเป็น 7.10 ทีนี้ผมจะอธิบายว่าคำว่าเงินเฟ้อ 7.10 คืออะไรนะครับ ความหมายก็คือว่าถ้าเผื่อสินค้าตัวเดิมที่เราเคยซื้อ100บาทนะครับ100บาทมาซื้อเดือนนี้ครับเราจะต้องใช้เงิน 107.10 บาทครับ สินค้าตัวเดิมนะครับที่เราเคยซื้อ100บาทมาถึงเดือนนี้เราจะต้องใช้เงินเพิ่มขึ้นเป็น 107.10 บาทครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นเงินเฟ้อ 7.10% ครับ นี่คือความหมายนะครับ เป็นอย่างนี้ตัวที่เป็นสาเหตุนะครับก็เกิดจากตัวราคาพลังงานและก็ค่าราคาอาหารปรับตัวสูงขึ้น แล้วก็มาบวกกับนะครับตัวค่าไฟฟ้าผันแปรด้วยแล้วก็รวมถึงราคาก๊าซหุงต้มก็สิ้นสุดการตรึงราคาครับทำให้ตัวก๊าซหุงต้มราคาปรับตัวสูงขึ้นนี่เป็นคำแถลงของทางด้านนายรณรงค์ภูธิพัฒน์ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและก็ยุทธศาสตร์การค้าครับ นี่อธิบายอย่างนี้ครับโดยทางท่านเองก็ลงลึกในรายละเอียดนะครับทีนี้ครับลงลึกในรายละเอียด บอกว่าสินค้าสำคัญที่ทำให้เงินเฟ้อสูงถึง 7.10% ก็คือกลุ่มพลังงานสูงขึ้นเฉพาะกลุ่มพลังงานนี้นะครับสูงขึ้นถึง 37.24% ครับนี่คือสาเหตุหลักๆเลยครับตัวนี้แหละครับตัวพลังงานนี้คือเพราะว่าตัวกลุ่มพลังงานนี้ สูงขึ้นถึง 37.24% โดยเฉพาะราคาน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับสูงขึ้น 35.89% ตามทิศทางของราคาน้ำมันโลกในขณะที่ค่ากระแสไฟฟ้าก็สูงขึ้นครับ น้ำมันว่าสูงแล้วนะครับก็สูง 35.89% แต่ว่าค่ากระแสไฟฟ้านี่สูงขึ้นถึง 45.43% ครับ ตามค่าการปรับค่า FT รอบเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม แล้วก็ตัวราคาก๊าซหุงต้มสูงขึ้นเพียงแค่ 8% จากการทยอยปรับขึ้นตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน กลุ่มอาหารสูงขึ้น 6.18% ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสุกรไข่สดไข่ไก่นะครับผักสดบางรายการส่งผลต่อต้นทุนและก็ราคาอาหารสำเร็จรูปในบ้านและก็นอกบ้านครับรวมถึงกลุ่มที่ไม่ใช่อาหารและก็เครื่องดื่ม นะฮะ ราคาก็ปรับตัวขึ้นตามต้นทุนอย่างเช่นค่าใช้จ่ายส่วนบุคคลนะครับไม่ว่าจะเป็นแชมพูยาสีฟันสบู่ถูตัวนะครับ ปรับเนื่องจากว่าสิ้นสุดโปรโมชั่นครับและก็กลุ่มสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการทำความสะอาดทั้งน้ำยาล้างจานน้ำยารีดผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มครับแล้วก็ยาสูบแล้วก็เครื่องดื่มมีแอลกอฮอล์บุหรี่เบียร์สุราครับราคาก็ทยอยปรับขึ้นเล็กน้อยในขณะที่สินค้าสำคัญราคาลดลงสินค้าที่ราคาปรับตัวลดลงก็มีพวกข้าวแป้งผลิตภัณฑ์จากแป้งนี่ลดลง 2.81% โดยเฉพาะราคาข้าวสารและก็เรื่องราวของการศึกษาก็ลดลง 0.65% เครื่องนุ่งห่มและก็รองเท้าลดลงไป 0.06% ครับ ถ้าเผื่อสรุปก็คือตัวที่เป็นปัญหาหลักก็คือเรื่องของค่ากระแสไฟฟ้าและก็ราคาน้ำมันครับสูงขึ้นมากครับนะฮะ โดยทางด้านคุณรณรงค์ก็บอกว่าเงินเฟ้อเดือนมิถุนายนมีแนวโน้มนะครับจะขยายตัวต่อเนื่องสูงเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับราคาน้ำมันเชื้อเพลิงที่เพดานตรึงราคาน้ำมันดีเซลราคาก๊าซหุงต้มหรือว่า LPG เพิ่มขึ้นแบบขั้นบันไดซึ่งจะสิ้นสุดในเดือนมิถุนายนนี้ครับแล้วก็จะมีการปรับขึ้นค่าไฟฟ้าผันแปรราคาสินค้าอุปโภคบริโภคโดยเฉพาะอาหารสดและก็อาหารสำเร็จรูปที่ปรับราคาสูงขึ้นตามต้นทุนการผลิตรวมถึงต้นทุนของการขนส่งและก็ตัวโลจิสติกด้วย การระงับการส่งออกสินค้าไปในหลายประเทศอุปสงค์ที่เริ่มฟื้นตัวจากภาคของการท่องเที่ยวการส่งออกล้วนเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เงินเฟ้อของไทยจะสูงไปถึงไตรมาสที่3เข้าสู่ไตรมาสที่4อาจจะชะลอตัวได้เพราะว่าฐานปลายปีก่อนนี้ก็สูงขึ้นด้วย กระทรวงพาณิชย์ ยังคงคาดการว่านะครับเงินเฟ้อในปี 2565 น่าจะอยู่ทั้งปีครับเฉลี่ยแล้วน่าจะอยู่ที่ประมาณ 4.0 ถึง 5.0 ครับ แต่หากสถานการณ์เปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญอาจจะมีการทบทวนอีกครั้งหลังเดือนมิถุนายนโดยทางด้านสนค.ยังมองว่าเงินเฟ้อเฉลี่ยทั้งปีจะสูงไม่ถึง 7% ไม่ถึง 7% อย่างไรก็ตามครับเงินเฟ้อในเดือนพฤษภาคมปีนี้ถือว่าเป็นอัตราสูงสุดในรอบ13ปีเหมือนกันครับซึ่งก็เป็นไปในทิศทางเดียวกับหลายประเทศที่มีเงินเฟ้อสูงขึ้นไม่ว่าจะเป็นสหรัฐยุโรปเงินเฟ้อเร่งตัวสูงขึ้นค่อนข้างมากสาเหตุมาจากอุปสงค์ที่ปรับขึ้นตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจและก็การตึงตัวของอุปทานและก็มาตรการคว่ำบาตรระหว่างประเทศทำให้อุปทานไม่สมดุลกับอุปสงค์มากขึ้น สำหรับประเทศในกลุ่มอาเซียนรวมถึงประเทศไทยนะครับอัตราเงินเฟ้อโดยเฉลี่ยสูงไม่มากนักอยู่ที่ประมาณ 8-10% ครับก็พูดง่ายๆว่าไทยเราก็ยังอยู่ในเกณฑ์ของกลุ่มอาเซียนอยู่นะครับและก็แนวโน้มก็คือเงินเฟ้อสูงขึ้นทั่วทั้งโลกทั้งในอเมริกาและก็ในยุโรปนะครับ เป็นสภาวะทิศทางเดียวกัน นี่เป็นคำแถลงการของทางด้านนายรณรงค์นะครับซึ่งนายรณรงค์ภูธิพัฒน์นี่ก็เป็นผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าของกระทรวงพาณิชย์นะฮะเดี๋ยวไปดูหน้าตาท่านนิดหนึ่งนะฮะคุณรณรงค์ครับว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับคนที่ออกมาแถลงข่าวเรื่องนี้ครับก็คือคนนี้ครับคุณรณรงค์ภูธิพัฒน์ครับ นะฮะก็มาออกมาแถลงข่าว พูดง่ายๆว่าตอนนี้เงินเฟ้อนะครับทั้งระบบครับสินค้าราคาแพงขึ้นสาเหตุหลักมาจากเชื้อเพลิงน้ำมันเชื้อเพลิงและก็พวกแก๊สส่วนอาหารก็มีส่วนแต่ว่ามีส่วนเพียงแค่ไม่มากนักครับ นี่เป็นคำสรุปนะครับและก็จะมีแนวโน้มว่าทั้งปีน่าจะอยู่ที่ประมาณ 7% ครับ คงไม่เกินนี้ ครับก็ติดตามต่อไปว่า จะเป็นอย่างไรส่วนสาเหตุนี้เขากล่าวไปแล้วนะผลนะฮะ ความหมายคืออะไรแล้วก็คำว่า 7% หมายถึงอะไรเงินเฟ้อ 7.10% ก็หมายถึงว่าเดิมทีซื้อ100บาทตอนนี้ต้องใช้เงิน 107.10 บาทถึงจะสามารถซื้อได้ครับนี่คือความหมายนะครับเป็นอย่างนี้ ไปถึงทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการที่นี้ครับ ถ้าเผื่อใครนะครับมีรถแล้วต้องการจะเปลี่ยนยางรถยนต์นะครับไปที่นี่ครับไปที่ถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขานะครับเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศออนรถออฟรถยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ SUV ครับแล้วก็รวมไปถึงตัวแทนจำหน่ายทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อทั้งรมดำและก็ไม่รมดำรวมถึงการให้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำครับรวมถึงการเปลี่ยนโช้คอัพและก็เติมลมไนโตรเจนนะครับ ถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขานะครับดูแลมากกว่าและก็สบายใจกว่าด้วยคุณกัญญาเองก็ย้ำมาจะดูแลรถของท่านเสมือนหนึ่งเป็นรถของคุณกัญญาเองครับ ในขณะเดียวกันทีนี้ครับทางด้าน Easy นะครับ Easy เองก็เป็นสาร Full Synthetic นะครับสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่10นาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy ครับ สามารถเลือกเติมได้ที่ถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขาอุบลวีนานันตรงข้ามกับปั๊มปตท.หัวสนามบินสสยนต์ด้านข้างทุ่งศรีเมืองอุบลสวิตถนนคลังอาวุธ นะฮะและก็ทางด้าน ฝั่งวารินก็ร้านรุทวี5แยกวารินรวมทั้งร้านแสนลักออโต้สวิตตรงข้ามตึกดีแท็ทางไปจังหวัดศรีสะเกษ Easy สินค้าไทยคุณภาพส่งออกและก็ผม สามารถที่จะเติมได้ทั้งรถใหม่ป้ายแดงรถมือ2รถใช้แก๊สหรือว่ารถที่ใช้น้ำมันทั้งเบนซินและก็ดีเซล Easy ใช้ง่ายสบายใจครับ